ต่อไปนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณอ้อของเรานะคะ
ขอบคุณนะคะกับเสียงปรบมือท่านแรกนะคะคุณอ้อนะคะ
ค่ะ พรทิพาใช่ไหมคะคุณอ้อ
ค่ะแล้วท่านต่อไปก็เป็นพี่สาวนะคะพี่สาวแสนสวยของคุณอ้อนะคะ
อ่า เหมือน สวยเหมือนกันเลย
ถ้าท่านที่มาเดือนที่แล้วก็จะเห็นนะคะท่านขึ้นมาเชิญชวนให้ทำบุญนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เดือนนี้ไม่ได้เชิญชวนนะคะเดือนนี้มาแนะนำตัว
ชวนไปร้าน
และหาชวนไปร้านเหรออ๋อปีกไม้
อ่า ค่ะ
สายสองนะคะ
สายสอง
เรารู้สึกเราเคยไปแล้วนี่
ค่ะ เราเคยไปแล้ว
<laughs> เราเคยไปแล้วนะคะมีท่านใดเคยไปมั้งคะในที่นี้
ค่ะ นี่หลายหลายหลายท่าน
อ๋อคุณปุ้ยนะคะ เฮียแป้งนะคะเจนนี่นะคะ
เพลงเพราะอาหารอร่อย ห้องคาราโอเกะสวยนะคะ
ห้องคาราโอเกะ
สวยค่ะ
นะคะ นะคะเรียนเชิญนะคะแล้วก็ขอเชิญค่ะแนะนำตัวด้วยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
สวัสดีค่ะนฤมลโกมลวัฒนานันท์นะคะส่วนใหญ่ก็เรียกกันว่าคุณตุ้มนะคะ ก็อยู่ตุ้มปีกไม้มีคนบอกด้วยว่าตุ้มปีกไม้นะคะ ก็เราเปิดร้านอาหารมา 40 กว่าปีนะคะ แล้วก็มีบริษัท trading ที่ trading ให้กับขายของให้กับกองทัพนะคะ ก็เป็นงานเล็กๆนะคะ เป็นกิจการเล็กๆทำกันเองนะคะ ก็เรียนว่าถ้าท่านสมาชิกสนใจจะไปเที่ยวร้านปีกไม้เนี่ย สำหรับการไปมื้อแรกเนี่ยตุ้มจะขออนุญาตเป็นเจ้าภาพนะคะ
ขอเสียงปรบมือเลยค่ะนะคะ
ไปทั้งชมรมเลยไหมคะ
ในการ
เราไปทั้งชมรมเลยนะ
นี่ไงคนที่ตบมือไงนุช
อย่างนั้นเราตบมือกลับไปที่เราตบ
ใช่
<laughs> นะคะ
วันนี้ตุ้มมาที่นี่ก็มาเจอเพื่อนๆใหม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
หลายท่านแล้วก็เจอท่านสมาชิกที่เคยรู้จักกันมาก่อนก็มากอยู่นะคะ
ค่ะ
ได้พบพี่ทรงพลแล้วก็พบ ท่านบุญชัยชื่นสุชนนะคะ ซึ่งท่านก็เป็นผู้ใหญ่ที่เคารพและอีกหลายๆท่านนะคะ มาพบกับท่านธนกฤษนะคะ ซึ่งรู้จักตั้งแต่สมัยท่านเป็นพันตำรวจโทที่สน.หลักสองนะคะ ก็ยังบอกว่าวันนี้ท่านประธานเย็นจิตเชิญพวกเราสองพี่น้องมาที่นี่แล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะเป็นสมาชิกที่นี่นะคะ ขอบคุณที่ต้อนรับเราสองคนอย่างอบอุ่นนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านต่อไปนะคะ
ค่ะค่ะ ท่านสาวสวยอีกหนึ่งท่าน
นก หนึ่งท่านนะคะ
นะคะ
เจอครั้งแรกที่งานเดินแบบนะ
ค่ะใช่
โอ้ งงว่าสาวสวยคนนี้ใครเนาะอ๋อเดี๋ยววันนี้ก็หลงมาเข้าชมรมเราแล้วนะคะคนสวยคนนี้เรียนเชิญแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็สวัสดีนะคะ ดร.รานิดานกไทยเจริญนะคะ หรือที่ทุกคนจะเรียกว่านกไทยนะคะ ก็เป็นผู้ที่ ก่อตั้งผลิตภัณฑ์นกไทยนะคะ ก่อตั้งบริษัทนกไทยค่ะ เป็นบริษัทที่ผลิตมียาสีฟันแล้วก็สกินแคร์นะคะ ตั้งแต่หัวจดเท้าค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ที่มีโอกาสได้มาร่วมอยู่ในที่นี้ก็คือท่านประธานเย็นจิตนะคะ ก็เคยชักชวนมาตั้งนานแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้ได้มีโอกาสเพราะว่าพี่ตุ้มพี่สาวค่ะพี่ตุ้มพี่อ้อแล้วก็คุณเจนนี่นะคะ คุณพรทิพย์คุณปิ่นแล้วก็ดรโรสอันเนี้ยค่ะ ก็ได้ชวนมาอีกครั้งหนึ่งว่ามาอยู่ด้วยกันนะคะ ชวนกันมาร่วมกันมาอยู่ที่นี่บอกว่ามีแต่คนน่ารัก แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีหลายคนค่ะ ก็ เลยลองมาตามคำชวนของพี่ๆเพื่อนๆดูค่ะ ก็รู้สึกอบอุ่นนะคะ แล้วก็ประทับใจก็กราบขอบพระคุณท่านประธานเย็นจิต แล้วก็
ค่ะ
พิธีกรที่น่ารักแล้วก็ให้ความอบอุ่นมากเลยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือด้วยนะคะค่ะมีกติกาอีกอย่างหนึ่งนอกจากว่าจะเต้นแล้วก็ขึ้นมาแนะนำตัวแล้วใครทำอะไรต้องเอามาแจกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอามาแจกนะคะ
<laughs> วันนี้ลืม
วันนี้ลืมนะคะ
ค่ะค่ะ
อย่าลืมนะคะเดือนหน้านะคะใช่ไหมใช่ไหมใครอยากได้ของแถมปรบมือดังๆเลยค่ะเนี่ยยาสีฟันเขาใช้แค่ติ๊ดเดียวเองนะคะแปรงได้ทั้ง
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ใช้ ค่ะ
แปรงไปทั้งปากเลยนะคะ
ใช้นกไทยและจะสวยแบบนี้นะคะค่ะก็
ใช่ค่ะ ค่ะ ผอมได้ด้วยไหม <laughs> อยากผอม
<laughs> ค่ะ
<laughs> นะคะโอเคงั้นขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ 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 น้องขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ขอบคุณทั้งสามท่านมากนะคะไม่ผิดหวังค่ะกับ
วันนี้ ไม่มีวางนะคะ
ชมรมเทียน